สวัสดีครับต้าเหนิงสอนเทรดนะครับ ก็วันนี้เรามาลุยกันที่วันศุกร์นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกราฟ day กันนะครับ กราฟ day เมื่อวานก็จบ bearish นะครับ สร้างแนวต้านไว้ที่บริเวณนี้นะครับผม แล้วก็ตอนนี้ลงมา test แนวรับระดับ time frame day แล้วนะครับ เห็นไหมครับเขาลงมาทำไส้นะครับ นี่ไปดู time frame 4 ชั่วโมงนะครับผม 4 ชั่วโมง ตอนนี้เขา มีโอกาสที่จะเบรก แต่ตอนนี้ก็เบรกไปแล้วแหละ อาจจะเบรกขึ้นมาโซนนี้นะครับผม โซนต้านนี้นะครับ หรือว่า จะเบรกตรงนี้กลับลงมาแนวรับบริเวณนี้นะครับผม หรือว่าลงมาเติมไส้ตรงนี้นะครับ อันนี้เราก็ต้องไปดู time frame เล็กลงอีกนะครับผม ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้เป็น time frame 30 นาทีนะครับ ตีแนวรับแนวต้านนะครับผม ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ครับ ซ้ายมือมี clean range นะครับ <coughs> ถ้าเมื่อกี้เราดู time frame 4 ชั่วโมงเราจะมองไม่เห็นแนวต้าน ตรงนี้นะครับ อันนี้เราก็ใช้เป็นเป้าได้นะครับผม ส่วนกรณีเล่นลง ถ้าหลุดตรงนี้ก็จะติดต้านนี้นะครับ ติดแนวรับโซนนี้นะครับ แล้วก็มีโอกาสติดไส้ตรงนี้นะครับผม แล้วก็มีโอกาสติดไส้ตรงนี้อีกทีนึงนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าแนวรับวางไว้โซนนี้น่าจะเป็นจุดที่ดีที่สุดนะครับผม ผมว่าเล่นขึ้นง่ายกว่านะครับ เพราะว่า clean นะครับ clean range นะครับ ซ้ายมือ เป้าถัดไปก็คือตรงนี้เลยนะครับ แต่กรณีเล่นลงนะครับ มีโอกาสติดไส้ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาไส้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับผม ก็ผมมองว่าเล่นขึ้นง่ายกว่านะครับ เดี๋ยวต้องดูอีกทีนะครับ เพราะว่าอีกตั้ง 2 ชั่วโมงกว่านะครับ จะเข้าสู่ช่วง Pre London Session นะครับผม นี่ก็เป็นทองนะครับ ต่อมา GJ นะครับผม เรามาดู Time Frame Day นะครับ โอ้ Time Frame Day นะครับ <coughs> มีไส้บนไส้ล่างนะครับ เราต้องรอดู Time Frame เล็กนะครับ ว่าเขาจะขึ้นไปเติมไส้หรือจะลงไปเติมไส้นะครับ <coughs> ตอนนี้ 4 ชั่วโมงเขาก็เหมือนจะเล่นไปแล้วนะครับ คู่เงินปอนด์เยนนะครับ นี่นะครับเขาเบรกปลายไส้ทางด้านบนไปนะครับ มาดู time frame 1 ชั่วโมงนะครับ 30 นาที เป้าถัดไปอยู่ตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวเราตีแนวรับแนวต้านก่อนนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ จังหวะนี้ ผมตีแนวรับแนวต้านโซนนี้นะครับ เพราะว่า เราจะเห็นว่าจังหวะนี้เขาเบรกออกจากกรอบไปนะครับปุ๊บแล้วก็ย่อตัวลงมา ไม่กลับมาอยู่ในกรอบนะครับ เพราะฉะนั้นก็ มีโอกาสที่เขาจะพักตัวแล้วก็วิ่งขึ้นไปต่อนะครับ แต่ถ้า เขา bearish กลับมาอยู่ในกรอบแบบนี้แท่งแดงนะครับผมจะ ขยับแนวรับมาไว้ตรงนี้นะครับผม เอ้ยแนวต้านนะครับ เพื่อเป็นการอัปเดตแนวรับแนวต้านนะครับผม ส่วน GJ ผมมองว่า ง่ายทั้งขึ้นทั้งลงเลยนะครับผม เพราะว่าเนี่ย เล่นลงก็ clean range นะครับ ขึ้นก็ clean นะครับผม ก็อาจจะ ต้องรอ volume นะครับ ส่วนเมื่อวานทองนะครับ อาจารย์มีเข้าจังหวะนี้ไปนะครับ โซนไหนว่า นี่ครับที่ผม ไฮไลท์สีแดงไปนะครับ อันนี้เดี๋ยวรออาจารย์เขามา อธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่า จากที่ผมสังเกตนะครับ ผมคิดว่า นี่นะครับ แท่งนี้นะครับเขาเบรกออกมานะครับ แล้วก็ แท่งถัดมานะครับเขากลับไปอยู่ในกรอบนะครับ สร้างแนวต้านนะครับผมตรงนี้ ต่อมานะครับ time frame 15 นาทีนะครับ time frame 15 นาทีเราจะเห็นว่าแท่งนี้นะครับที่เขา เป็น exhaustion wick นะครับ ก็คือเขาขึ้นมา test ค่อนข้างแรงนะครับ แต่ว่าไม่ผ่านนะครับผม แล้วก็ย่อตัวลงไปนะครับ อาจารย์ก็เข้าจังหวะ impulse zone นี้นะครับ และอีกเงื่อนไขหนึ่งที่เราลืมไม่ได้นะครับ ก็แท่งนี้นะครับผม น่าจะมีข่าวนะครับ PPI กับ unemployment claims นะครับ แล้วก็ลากขึ้นมานะครับผมทำให้บริเวณนี้นะครับเป็น clean range นะครับ ก็มีโอกาสลงแรงได้เหมือนกันนะครับ <coughs> ส่วนจังหวะนี้ อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเข้าได้นะครับ fake out นะครับ แต่ว่าผมกำลังทำวิจัยอยู่นะครับ จังหวะนี้ ที่เขาลากลงมาต่อนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปพบกันใน ไลฟ์สุ่มวันพาเททองนะครับผม ขอบคุณพี่ทุกคนนะครับผมครับ